กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ สวัสดีกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันในรายการสวัสดีกรุงเทพ ในปัจจุบันกรุงเทพมหานคร ประสบปัญหาน้ำเน่าเสีย อันเนื่องมาจากขยะและสิ่งปฏิกูล ที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จนเกินขีดความสามารถของการบำบัดน้ำด้วยวิธีธรรมชาติ ระบบบำบัดน้ำเสียของกรุงเทพมหานคร จึงมีหน้าที่แก้ไขปัญหามลภาวะทางน้ำซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีในการหมุนเวียนน้ำที่มีอยู่นำกลับมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะ โรงบำบัดน้ำเสีย มีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุมสภาพน้ำเสียในกรุงเทพมหานคร โดยจะมีการทำการศึกษาตรวจสอบ วิเคราะห์ วิจัย และแก้ไขปัญหาอันเนื่องมาจากน้ำเสีย โดยเริ่มตั้งแต่การออกแบบ ก่อสร้าง และควบคุมระบบบำบัดน้ำเสีย โดยพัฒนาระบบบำบัดต่างๆให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนควบคุมคุณภาพน้ำตามแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆในกรุงเทพมหานคร
เมื่อก่อนดำเยอะตอนนี้มันเริ่มน้ำบัดมาเริ่มน้ำใสแล้วมา
อยากทราบอะค่ะว่ามีการดำเนินการในการกำจัดน้ำเสียอย่างไรบ้าง
จากคำถามที่ชาวกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่สงสัย วันนี้เรามีคำตอบให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ
ก็คือหลังจากที่น้ำเสียได้ถูกรวบรวมผ่านท่อรวบรวมน้ำเสียขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานคร น้ำเสียเหล่านั้นนะคะก็จะเข้ามาที่โรงบำบัดน้ำเสีย ซึ่งน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วก็จะทิ้งลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ส่วนตะกอนก็จะถูกนำไปบำบัดเพื่อที่จะกำจัดต่อไปค่ะสำหรับโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จในการ แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียเนี่ยค่ะเราได้มีทั้งหมด 8 แห่งก็จะประกอบด้วยโรงควบคุมคุณภาพน้ำศรีพระยารัตนโกสินทร์ ดินแดงช่องนนทรี จตุจักรบางซื่อหนองแขมทุ่งครุนะคะส่วนแผนการในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีโครงการอีก4แห่งที่จะดำเนินการ ก็จะประกอบด้วย โครงการบำบัดน้ำเสียมีนบุรีบึงหนองบอนคลองเตยแล้วก็ธนบุรีค่ะซึ่งถ้าทั้ง4โครงการนี้แล้วเสร็จเนี่ยก็จะทำให้สามารถบำบัดน้ำเสียในกรุงเทพมหานครได้ประมาณ 71% ค่ะ
การบำบัดน้ำเสียทั้ง 3 ขั้นตอนนั้น มีประสิทธิภาพสูงสุดในการคัดแยกสิ่งเจือปนที่มากับน้ำ และส่งน้ำกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อนำไปใช้ในระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ทั้งภาคอุตสาหกรรม และภาคครัวเรือนต่อไป อีกทั้งยังเป็นการรักษาระบบนิเวศอีกทางหนึ่งด้วย
ระบบบำบัดน้ำเสียโรงควบคุมคุณภาพน้ำหนองแขมนะครับผมจะรับน้ำเสียจากเขตพื้นที่หนองแขม บางแคและภาษีเจริญนะครับ ทุกจุดจะรวมมาที่นี่ที่เดียวนะครับผม เราเรียกตรงนี้ว่าบ่อ lift station หรือบ่อสูบนะครับผมน้ำจะถูกสูบจากข้างล่างมาถึงตรงนี้ แล้วก็จะถูกไหลไปที่ fine screen หรือบ่อดัก ขยะนะครับผมข้างในจะเป็นแบบคล้ายๆกรงล้อแล้วมีตะแกรงอยู่นะครับน้ำจะเข้าตรงกลางนะครับผมขยะจะถูกดักอยู่ที่บ่อตัววงล้อนั้น ส่วนน้ำที่ดักแล้วเนี่ยจะลงไปที่ grit trap ต่อนะครับผมเพื่อดักกรวดทรายต่อไปนะครับผมชุดต่อไปก็จะเป็นชุดดักกรวดทรายจะออกจากน้ำเสียนะครับเพื่อบำบัดทางชีวภาพต่อไปจากน้ำที่บำบัดขั้นต้นแล้วกำจัดขยะกรวดทรายแล้วเนี่ยจะเข้ามาสู่ระบบบำบัดทางชีวภาพ น้ำจะบำบัดในโซนนี้โดยการเติมอากาศโดยเครื่องเติมอากาศตรงนี้นะครับเพื่อให้จุลินทรีย์สามารถมีชีวิตอยู่ แล้วก็กินน้ำเสียได้ ส่วนน้ำใสก็จะถูกปล่อยออกไปด้านบนนะครับผมแล้วก็เป็นน้ำทิ้งออกสู่คลองต่อไปนะครับผมนี่คือขั้นตอนการบำบัดน้ำเสียทั้งหมดของโรงควบคุมคุณภาพน้ำหนองแขมครับ
น้ำถือว่าเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ และเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิต ซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียนั้น ก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน ไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำลำคลอง มาร่วมกันคืนรอยยิ้มให้กับสายน้ำกันเถอะค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปดูโครงการอะไรดีๆนั้น ติดตามได้ในรายการสวัสดีกรุงเทพวันนี้สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร